อยากเริ่มขายออนไลน์ แต่บ่ฮู้ว่าสิเริ่มจากจุดใดดีบ่ฮู้ว่าสิขายแบบใดบ่ฮู้ว่าสิเอาหยังมาขายคลิปนี้มีคำตอบสำหรับมือใหม่ ในณปัจจุบันออนไลน์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเฮาไปแล้ว ในขณะคนกลุ่มหนึ่งที่กระโดดเข้ามาขายออนไลน์และฮู้ว่าต้องขายแบบใด และยังมีคนจำนวนหลายเนาะอีกจำนวนหนึ่งที่ยังบ่ฮู้ว่าออนไลน์มันแม่นหยังสิเอาอิหยังมาขายสิขายได้แบบใดซึ่งว่ามื้อนี้ก้องมีหกอย่าง ให้เฮาเอาไปปฏิบัติ อย่างที่หนึ่งก็คือว่าเฮาต้องฮู้ลูกค้าก่อนก่อนที่เฮาจะขายอิหยังก็แล้วแต่ต้องฮู้ปัญหาก่อนให้เฮาไปเบิ่งผู้คนรอบข้างอาจจะเป็นพี่น้องหมู่คู่หยังต่างๆเอาบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับแขวแมงบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของยาขาวเฮาต้องเบิ่งความต้องการของตลาดก่อนว่าเขาต้องการหยังหลังจากนั้นเฮาวิเคราะห์ได้แล้ว ให้เฮาไปหาสินค้า แล้วสิหาจากไสดีในณปัจจุบันนี้สินค้าหลายให้เฮาไปเบิ่งแบรนด์ที่เอิ้นว่าสินค้าดีๆอ่าอาจจะสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย บางแบรนด์ก็บ่จำเป็นต้องลงทุนหลายเนาะสามารถเอาสินค้ามาขายได้เลย หรือบางครั้งเนาะก็บ่จำเป็นต้องอ่าเป็นสินค้าพวกนี้เสมอไป บางคนอาจจะเด่นทางด้าน การตัดแต่งภาพการตัดต่อวิดีโอ หรืออาจจะเก่งเรื่องของภาษาอังกฤษอย่างต่างๆ ก็สามารถเอามาขายได้สามารถเปิดคอร์สสอนได้ อย่างที่สองช่องทางของการขาย คือ Kong Kilintho แนะนำเลยก็คือว่าสำหรับมือใหม่ให้เฮาเฮียนฮู้และให้เฮาเข้าใจเรื่องของการเปิดเพจถ้ามื้อนี้ท่านขายในโปรไฟล์ Facebook เชื่อได้เลยในปัจจุบัน Facebook ปิดกั้นการเบิ่งเห็น และถ้าท่านอยากขายให้คนจำนวนหลายๆเนาะท่านต้องเปิดเพจขึ้นมา ต่อมาต้องมีช่อง TikTok ต้องมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง อันนี้คือช่องทางของการขาย และต่อมาอย่างที่สามก็คือเฮาต้องเฮียนฮู้และเฮาจะต้องได้เข้าใจคำว่า personal branding หรือการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ ถ้าท่านอยากจะขายดีในณปัจจุบันปฏิเสธบ่ได้แหละ ท่านต้องมีตัวตนในออนไลน์ ถ้าท่านบ่มีตัวตนในออนไลน์ครับพ้องว่าในณปัจจุบันนี้ท่านจะขายได้ยากที่สุด คนใดมีตัวตนคนนั้นจะได้เปรียบคนอื่น เพราะในณปัจจุบันนี้การที่คนเฮาจะซื้อสินค้าจากอย่างหนึ่งนี่นะเขาจะเลือกความน่าเชื่อถือเป็นหลัก และต่อมาเลือกซื้อนำคนที่มักเป็นหลักเนาะฉะนั้นเราต้องสร้าง personal branding อย่างที่สี่เฮาต้องเป็นเรื่องของการตัดแต่งภาพการตัดต่อวิดีโอ อันนี้เป็นขั้นเบสิกเนาะท่านต้องเป็นต่อมาอย่างที่ห้าเฮาต้องเข้าใจและเฮาต้องเป็นเรื่องของ content marketing เฮาต้องฮู้การสร้างคอนเทนต์เฮาต้องฮู้การสร้างเนื้อหาว่าเฮาจะสร้างเนื้อหาแบบใดเนื้อหาที่แบบว่าคอนเทนต์ขายคอนเทนต์สร้างคุณค่าคอนเทนต์ไวรัลต้องเฮ็ดจังใดต้องฮู้เรื่องนี้ ต่อมาอย่างที่หกตัวช่วยที่สำคัญก็คือเรื่องของแอดโฆษณาอันยิงแอดมันก็มีหลายแบบยิ่งขายและก็ยิ่งสร้างคุณค่าเนาะมันจะแตกต่างกันยิ่งเพื่อเฮ็ดการตลาดแตกต่างกัน และสำหรับมื้อนี้เนาะสำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้จบเนาะโชคดีก็คือว่าก้องได้มีอีบุ๊กอันหนึ่งเนาะที่เฮ็ดขึ้นมาบุ๊กนี้เนาะชื่อว่าขายออนไลน์ปังยุค New Normal เนาะแน่เนื้อหานั่นก็คือว่าจะรวบรวม บ่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเฮ็ดออนไลน์ต้องเฮ็ดแบบใดการยิง ad โฆษณาการปิดการขายต่างๆ ก้องได้รวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้แล้วอีบุ๊กนี้มีมูลค่า สามแสนเก้าสิบเก้าพัน กีบแต่ว่าในณปัจจุบันก้องมีโปรโมชั่นจากราคา สามแสนเก้าสิบเก้าพัน กีบเนาะลดเพียง เก้าสิบเก้าพัน กีบเฉพาะชาวทานเท่านั้นและสิ่งสำคัญถ้าผู้ใดซื้ออีบุ๊กไปจะได้เข้าคอร์สยิง ad ออนไลน์ให้ปังเนาะสอนจากศูนย์ถึงร้อยมูลค่า เจ็ดแสนเก้าสิบเก้าพัน กีบฟรีถ้าผู้ใดสนใจอยากเรียนสามารถแชทได้ส่วนตัวจองตอนนี้ก็หมายเหตุกองฮับเพียงแต่สาวคนเท่านั้น